ไอ้ถ้าเบลแต่งงานอ้ายสิร้องเพลงนี้แหละให้เบล
หนูคือสิบ่ได้แต่งง่ายดอกค่ะหนูคิดว่ามันสิ50 ปีพุ่นบ่
ปาด
ไม่ตอนนั้นหนูไปดูดวงกับหลวงปู่มาหลวงปู่บอกว่าสิมี
เอาดวงเบิ่งดวงอีกแล้วเบิ่งดวงอีกแล้ว
สิได้ พูด ไม่ใช่สิบอกให้ฟังซื่อๆหลวงปู่บอกว่าสิพ้อเนื้อคู่เดือน13
เอาจริงๆหลวงปู่บอกว่า
จริงๆ
เบลว่าสิพ่อเนื้อคู่เดือน13
แม่นเดี๋ยวสิพ้อเนื้อคู่เดือน13
เดือน13มันมีบ่บัด
มันไม่มี
ใช่
พระอยู่ไสก็สิ comedy ดีแต่
ปู่ศิลา หลวงปู่ศิลา
หลวงปู่ศิลา
เออจะพูดจ้ะ
โอ้ยอย่าว่า
อีหลี
หลวงปู่ศิลาอ่ะ อะไรนะสิริจันโทเนาะ
มันสิแต่งงานนำเขาเสียดิซั่น
เอาก็ยังว่าเดือน13เนาะ
แล้วก็ หลวงปู่ว่าเดือน13ก็คือไม่มีจริงไงไม่ได้ไม่
เดือน 13น้ำท่วมหลังเป็ดพุ่นละติ
มี วันที่32แล้วว่ะ
วันที่32
โอ้จังซั่นก็บ่ต้องแต่งดอกคันว่าจั่งซั่นบวชที่ให้มันแล้ว
เอากะหนูบอกแล้วว่าหัวใจถวายวัดเนาะ
มันจะสบายพัน
เอาพี่ลำเพลินร้องเพลงให้แฟนคลับฟังเลยค่ะหนู
โอเคเดินทางปลอดภัย ก็ส่งใจไปช่วยน้ำท่วมด้วย
ค่ะพรุ่งนี้สู้ๆค่ะ
บอกไม่ให้ปันเด้อว่าเรา ดีๆเด้อ
<laughs> ดีๆเลย
จ้า มีสติสัมปชัญญะในการขับรถเด้อ
จ้า
แล้วก็ พี่หนึ่งก็ ไล่สดกับไล่เบิ่งทางเขาเนี่ย
จ้า คือหูเบิร์ดแท้
เอาเรียนสิบ่หูคนรู้ใจดิเนี่ย
โอ้
ใจไปหมดทุกอย่างเลยนะ
สู้ๆค่ะไปแล้วค่ะ
โอเคเดินทางปลอดภัยเด้อ
ค่ะบ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย น้องเบลนะครับก็ เดินทางแล้วนะครับ ซุ่มเจ้าก็ดีให้แต่ข่อยเป็นแฟนกับเพิ่นนะครับมันก็ไม่ได้น้องแค่เป็นน้องที่น่ารักอีกหนึ่งคน โธ่ น้องก็น่ารัก ทั้งสั่นแล้วข่อยไปก็ผู้ใดก็ติดให้ข่อยเป็นแต่ผู้บ่าวก็เขาแจ็คเขาสิมาข่อยบ่ เป็นมันก็เขาจังซี่ไปกับ